แจ็คแฟนฉันหวานไม่แผ่วซื้อของเปย์ใบหม่อนแฟนถูกใจมาก หวานสู้เขาเมาท์กันไปเลยสำหรับคู่ของหนุ่มอารมณ์ดี แจ็คแฟนฉันกับแฟนสาวดีกรีนางเอกช่อง 8 ใบหม่อนกิติยา หลังจากเจอข่าวซุบซิบมากวนใจ ทั้งคู่ก็ขอไม่สวนขอเดินหน้าสาดความหวานกันต่อ อย่างโมเมนต์ล่าสุดที่แจ็คแฟนฉันซื้อแก้วคอลเลคชันที่แฟนสาวอยากได้มาให้ เรียกว่าช่างใส่ใจเป็นแฟนสายเปย์จริงๆ แบบนี้แฟนต้องคลั่งรักมากไปกว่าเดิมแน่ๆ แถมก่อนหน้านี้ที่สาวใบหม่อนเพิ่งจะลงคลิปใส่บิกินี่ ว่าอยากไปทะเล แจ็คแฟนฉันก็เข้ามาบอกทันทีว่าจะพาไป ตามใจแฟนสุดๆ เอาเป็นว่าชาวเน็ตเตรียมรอดูภาพหวานๆที่ทะเลของแจ็คใบหม่อนได้เลยจ้า หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ